สวัสดีค่ะ พี่ดำแกง สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะปูจะมาลงเป็นขายาวผู้หญิงงานเกรด B นะคะ งานเกรด B ก็ ลูกค้าคัดหน้าร้านเนี่ยสองสามครั้งนะคะปูก็จะเอามาทำมัด เพราะว่าเราลงสินค้ากันอ่ะอาทิตย์หนึ่งสามครั้งเห็นไหมเราก็จะเคลียร์ทำมัดเร็วนะคะ งานเกรด B ขายาวผู้หญิงนะคะ มัดละยี่สิบตัวเหลือตัวละสี่สิบบาท เท่ากับมัดละแปดร้อยบาทเท่านั้นเองเห็นไหมเน้นขายง่ายขายไวเนาะแบบตลาดแบบว่าขายเร็วอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบคนที่แบบว่า ขายเร็วกำไรน้อยแต่รอบเร็วอะไรประมาณนี้เนาะอ่าเรามาดูกันนะคะขายาวผู้หญิงเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกระสอบเกาหลีญี่ปุ่นนะเอวจะไม่ใหญ่มากก็คือยี่สิบแปดถึงสามสิบสองอ่ะใหญ่สุดแล้วอ่ะไม่เกินสามสิบสี่นะคะปูมาดูตัวอย่างกันนะ งานเกรด B นะคะปูจะค้าทั้งแบบขาดแล้วก็แบบไม่ขาดให้นะคะในมัดในมัดหนึ่งอ่ะ เนี่ย นี่ก็ประมาณสามสี่นะ นี่เกรด B นะเกรด B จะค้าทั้งแบบขาดแบบไม่ขาดให้นะคะในมัด ทุกรายการมัดหนึ่งจะมียี่สิบตัวนะคะ อันนี้ตัวละสี่สิบบาท มัดละแปดร้อย แจ่มนะ สอบถามสั่งซื้อนะได้ที่ทาง ไลน์ ไอ ดี แอท ภูสิตา นะคะ มีเครื่องหมาย at sign P U S I T A R R หรือว่าโทรสอบถาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด นะคะปุ๊รับสายทุกคน โอเค ดูตัวอย่างกันต่อ ในมีสีแบบ แบบเป็นสีพวกเนี้ยสีพวกเนี้ยแล้วก็สีดำอ่ะแล้วก็สีขาวอ่ะ สีขาวอ่ะเป็นอะไรที่หายากมากแล้วก็ลูกค้าต้องการมากด้วย ซึ่งบางคนมาหน้าร้านอ่ะ อยากได้สีขาวล้วนเยอะๆอยากอยากได้สีดำล้วนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวมาดูมัดนี้บ้าง ตัวละสี่สิบบาทเองนะ มัดละแปดร้อยจำๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ผ้าสวยอยู่เลยอ่ะงานเกาหลีญี่ปุ่นนะคะส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ของเกาหลีญี่ปุ่นเยอะนะคะ เนี่ยโอเค ดูกันเป็นพอประมาณเนาะลูกค้าจะได้จะได้เห็นว่างานเกรดบีมันเป็นประมาณนี้นะคะจะได้แบบตัดสินใจซื้อกันง่ายๆสำหรับลูกค้านะคะสอบถามก็อย่าลืม ไลน์ ไอ ดี แอท ภูสิตา P U S I T A R R นะคะวันนี้ไปละบ๊ายบาย